สวยไหมเดี๋ยวมาดูข้างในกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ Acer Swift 3 สีใหม่สี Purple นะคะ และ Processor ข้างในของเขาเนี่ยเป็น AMD Ryzen 4000 Series 7 นาโนเมตรค่ะ สีใหม่สีสวยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันดีกว่าว่าเป็นยังไง วัสดุที่ใช้สำหรับตัว body นะคะ เขาก็บอกว่าเป็นแมกนีเซียมแล้วก็อลูมิเนียมอลลอยนะคะ พอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ ก็ให้มาครบๆเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น Kensington Lock นะคะ ไฟแสดงสถานะ USB 2.0 แล้วก็ Audio Combo ส่วนด้านนี้นะคะก็เป็นช่องสำหรับเสียบ power adapter นะคะ USB-C ช่องเสียบ HDMI แล้วก็ช่องเสียบ USB Super Speed ส่วนด้านหลังนะคะนี่เลยก็มี Rumble Feet 4 จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นช่องลำโพง 2 ข้าง ช่องระบายความร้อน และรุ่นนี้นะคะเขาก็มี Windows Home Office Home and Student ซึ่งไม่มีวันหมดอายุมาให้ด้วยค่ะ เปิดมาด้านในนะคะ panel ที่ใช้เนี่ยก็เป็น IPS ขนาด 14 นิ้ว พื้นที่หน้าจออยู่ที่ 82.73% ซึ่งทำให้ขอบด้านข้างของจอเนี่ยกินพื้นที่อยู่แค่ 2 มิลลิเมตรและด้านบนเนี่ยอยู่ที่ 5.5 มิลลิเมตรส่วนด้านล่างของเขาเนี่ยก็เป็นโลโก้ Acer สวยงามแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวคีย์บอร์ดนะคะก็เป็นแบบ chiclet keyboard นะคะ ตอบรับการพิมพ์ต่างๆได้ดีนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็พอมันเป็นไซส์เล็กเนาะมันก็จะไม่มีnumpad มาให้นะคะ แล้วตัวนี้ที่ฝ้ายชอบของเขาเนี่ยก็จะมี finger scan ส่วนการปรับระดับแสงของคีย์บอร์ดเนี่ยก็คือจะมีแค่เปิดกับปิดเนาะแล้วก็ความน่ารักของเขาซึ่งเป็นรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยจะมีคีย์บอร์ดสีดำส่วนตัวที่เป็นสีเงินเนี่ยก็จะเป็นคีย์บอร์ดสีเงินค่ะ ไล่ดีไซน์ภายนอกกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคข้างในว่ามันจะแรงขนาดไหน สเปคข้างในนะคะก็เป็น AMD Ryzen 7 4700U RAM 8 GB DDR4 SSD 512 GB แบบ PCIe นะคะ ตัวนี้สามารถรองรับ Wi-Fi 6 ได้ค่ะ แล้วก็มีกล้องเว็บแคมด้านหน้าตรงนี้นะคะ ที่มีความละเอียด HD ส่วนแบตเตอรี่ก็เป็น 48 วัตต์ per hour แบบลิเธียมไอออนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบที่เป็น PC Mark 10 นะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างสำหรับคะแนน PC Mark 10 นะคะ Swift 3 ตัวนี้ทำได้ที่ 4,780 นะคะ Essential เนี่ยก็อยู่ที่ 9,110 ถือว่าทำได้เยอะมาก ๆ เลยนะคะ ตัว Productivity เนี่ยอยู่ที่ 7,304 แล้วก็ Digital Content Creation เนี่ยก็อยู่ที่ 4,457 ค่ะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ ด้วยความที่ตัวนี้นะคะเขาเคลมมาว่าน้ำหนักเบามากนะคะ ก็ light and thin นะ แล้วก็สามารถเปิดได้ 180 องศา แล้วฝ้ายก็ถือได้มือเดียวเบาๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันว่าอยู่ที่เท่าไหร่ น้ำหนักก็จะอยู่ที่เท่านี้นะคะ 1,422 21 นะคะ แล้วก็บวกอะแดปเตอร์นะ ก็อยู่ที่ 1,484 ทั้งเครื่องและอะแดปเตอร์เนี่ยถือว่าเบาๆเลยล่ะ ก่อนจบนะคะ เราก็จะมีการทดสอบ long life ของแบตเตอรี่ตัวนี้ Swift 3 นะคะ ว่าจะอึดถึกและทนยาวนานแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยเบาพกพาง่ายแบบที่คิดไว้หรือเปล่า และคราวหน้าพ่อยจะเอาอะไรมาให้ดูอีก อย่าลืมติดตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว